วันนี้ผมและคณะมนตรีนะครับได้มีการประชุมนัดพิเศษเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งเราก็ได้มีการรับทราบถึงวาระสำคัญสำคัญซึ่งผมจะขออนุญาตสรุปสั้นๆดันนงนี้นะครับหนึ่งที่ประชุมคณะมนตรีนะครับได้พิจารณาร่างนโยบายของรัฐบาล ที่จะทำการถแถลงต่อรัฐสภาซึ่งเรากำลังรอคำยืนยันจากทางท่านประธานรัฐสภาอยู่นะครับก็คาดว่าคงเป็นต้นสัปดาห์หน้านะครับซึ่งที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบนโยบายของรัฐบาลมีสาระสำคัญก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า4ด้านซึ่งได้แก่ปัญหาเศรษฐกิจนะครับ เรื่องการลดรายจ่ายลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนเราจะปรับดันโครงการคนละครึ่งนะครับลดค่าเดินทางค่าขนส่งและค่าพลังงานเพื่อสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีค่าครองชีพมีรายจ่ายที่ลดลงและนอกจากนั้นในด้านการพลังงานเราก็จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้สามารถใช้พลังงานทดแทน ได้มากขึ้นสะดวกขึ้นและง่ายขึ้นเรื่องปัญหาของความมั่นคงกรณีพิพาทไทยกัมพูชานะครับเราก็จะใช้มาตรการทางการทหารนะครับและทางการทูตควบคู่กันไปเพื่อรักษาอาธิปไตยของประเทศไทยและรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาติ นอกจากจะต้องเร่งรัดทําระบบเตือนภัยป้องกันภัยเราจะต้องปรับปรุงระบบมาตรการการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วทันสถานการณ์ซึ่งจะต้องแก้กฎระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐได้ดําเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยสะดวกคล่องตัวและแก้ปัญหาให้พวกเขาได้เร็วที่สุดโดยไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดระเบียบป้องกันการรั่วไหลและป้องกันการทุทจริตคอร์รัปชันได้ปัญหาภัยสังคมรัฐบาลจะดำเนินการปราบปรามอย่างจริงจังเข้มงวดและเด็ดขาดกับกระบวนการค้ายาเสพติดการพนันการพนันออนไลน์สแกมเมอร์เครือข่ายชอ่อโกงประชาชนซึ่งทำให้เกิดความเสียหายหแก่ประชาชนเป็นภัยทางเศรษฐกิจ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนี้จะต้องถูกดำเนินคดีอย่างร้ายแรงอาจจะถึงต้องออกจากราชการไว้ก่อนแล้วตามด้วยการดำเนินคดีทางอาญาทุกกรณีเรื่องนี้รัฐบาลจะเอาจริงนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านภายสังคมให้ผ่านพ้นไปให้ได้รัฐบาลน,นี้มีนโยบายที่ชัดเจนที่จะไม่สนับสนุน ธุรก,กิจการพนันไม่มีเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์แบบปีคาสิโนนะครับและไม่มีการพนันออนไลน์ที่ถูกกฎหมายนะครับนอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาราคาสินค้ากเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะราคาข้าวราคามันสำปะหลังและสินค้าเกษตรอีกหลายชนิดซึ่งเราจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรลดต้นทุนการผลิต โดยเฉพาะปุ๋ยและจะป้องกันปราบปรามขมบวนการลักลอบนำผลผลิตการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาประเทศไทยโดยไม่ถูกกฎหมายซึ่งจะทำให้ราคาสินค้าทางการเกษตรของเราเนี่ยไม่สามารถโม่หัวขึ้นได้นะครับอันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากนะครับและเราก็จะส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพการผลิตภาคเกษตรให้เป็นเกษตรอัจฉริยะ เราจะจัดทำระบบการสาธารณสุขให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงและสะดวกที่สุดและปฏิรูปกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับประเทศไทยนะครับในการที่จะรับมือกับเทคโนโลยีที่ผัน,ผนเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับเราจะเข้านำประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนตำ่ำ เพื่อสร้างศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยในเวทีโลกและในด้านนิติบัญญัตินะครับรัฐบาลจะจัดให้มีการทำประชามติการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชฐาจาักรไทยเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ในวันที่มีการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วไป ครั้งหน้าซึ่งก็จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับตัวผมเองในฐานะนายกมนตรีผมจะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน4เดือนนับตั้งแต่วันถแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัสภาซึ่งคาดว่าเราจะยุบสภานะครับภายในสิ้นเดือนมกราคม2519เพื่อคือนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน คือให้พวกเขาได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายในเดือนมีนาคมหรืออย่างช้าต้นเดือนเมษายน2519ทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะได้กำหนดต่อไปนะครับในวันนี้คณะมนตรีได้เห็นชอบและได้ให้ผม ได้ทำหนังสือลงนามหนังสือกาบเรียนประธานรัฐสภาเพื่อขอถแถลงนโยบายร,รัฐบาลต่อรัฐสภากันที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราได้ขอความการุณาท่านไปว่าขอให้ดำเนินการในช่วงระหว่างวันที่28ถึง30กันยายนแต่ไม่ใช่3วันนะครับเราก็ขอท่านให้ดำเนินการเหมือนรัฐบาลชุดอื่นๆก็คือใช้เวลาถแถลงนโยบายและมีการฟัง คำอภิปรายจากสมาชิกรัฐสภา,าทั้งหมด2วันนะครับต่อไปก็คือคณะมนตรีได้กําหนดรูปแบบแนวทางการประชุมคณะมนตรีและกรอบเวลาในการนําเสนอโครงการต่างๆพร้อมทั้งเอกสารประกอบการพิจารณาในที่ประชุมคณะมนตรีโดยได้แจ้งให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องปรับระยะเวลาการทํางานให้มีความรวดเร็วกระชับลดขั้นตอนที่ไม่จําเป็น และลดความซําซ้อนให้ได้มากที่สุดทั้งนี้จะต้องถูกต้องมีความถูกต้องตามระเบียบของราชการและก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเนื่องจากรัฐบาลมีข้อจำกัดด้านเวลาทุกหน่วยจึงต้องปรับตัวให้เป็นไปตามกรอบเวลาการดำเนินง,งานของรัฐบาลเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและแก้ปัญหาให้ประชาชนได้เร็วและมากที่สุดนะคร,รับนายมนตรี ของผมทุกท่านทุกคนนะครับต้องพร้อมทำงานตลอดเวลาวันหยุดไม่มีสัปดาห์ละเจ็ดวันนะครับทำได้โดยที่ไม่มีความละลา้ลาละลังใดๆนะครับซึ่งจะเป็นการทำงานในมิติใหม่ของคณะรัฐมนตรีของประเทศไทยคณะรัฐมนตรีของพี่น้องประชาชนและการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็จะดำเนินขึ้นตามความจำเป็นไม,ไม่จำเป็นที่จะต้องประชุมสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลาถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเร่งผลักดันนโยบายต่างๆเพื่อนำไปสู่พี่น้องประชาชนแล้วนะครับเราอาจจะมีการประชุมคณะมนตรีมากกว่าสัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเพราะปัญหาของประเทศนะครับเรารอไม่ได้นะครับก็ นี่ก็คือการหารือนะครับอย่างคร่าวๆในการประชุมคณะมนตรีนัดพิเศษในวันนี้นะครับวันนี้พวกเราทุกคนได้รับต้องเรียกว่าต้องได้รับพรแนนประเสริฐจ,จากฟ้ากฟ้านะครับแล้วก็มีความปลื้มปิตินะครับหรือซาบซึ้งในพระหมหากราุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทาน กำลังพระไทยจากองค์พระประมุขของชาติพวกเราทุกคนพร้อมและก็มีความมีดีเป็นอย่างยิ่งเต็มใจตุ่มเทเป็นอย่างยิ่งที่จะรับราชการบริหารราชการแผ่นดินนะครับสนองพระเดชพระคุณนะครับสนองพระมหากรณาธิคุณและตอบสนองอพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปครับขอขอบพระคุณครับค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างมากะะสำหรับการแถลงเจตนารมณ์และนี่ก็เป็นทั้งหมดของนโยบายและมาตรการต่างๆที่ท่านนายกพร้อมกับคณะรัฐมนตรีพร้อมที่จะทําเพื่อประชาชนและประเทศชาติค่ะ,ะครับจบนะสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ